ใครเคยมีผิวที่แดงไม่รู้จุดจบบ้างครับ แดงทั้งหน้า แดงทั้งคอ บางทีลามไปถึงตัวทั่วตัวเลย แบบนี้เนี่ยคุณกำลังเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง มีในเคสวัยที่น้อยกว่า 30 ปีนะครับ เป็นการอักเสบแบบนี้ และกลายเป็นหลุมสิวเยอะมาก มาดูในเคสนี้ครับ นี่คือหนึ่งในเคสที่กลายเป็นหลุมสิว เพราะว่าเราเป็นสิวโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และมีผิวอักเสบที่เรื้อรัง สัญญาณเตือน 3 อย่างที่สังเกตได้จากคนที่เป็นผิวอักเสบเรื้อรัง 1 เลย นี่ครับ หน้าแดงแบบนี้แดงตลอดเวลา 2 นะครับ มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบเป็นหลัก อ่ะ สิวเป็นแบบไหนตรงนี้ มันจะชอบซ่อนตามกรอบหน้า ตามคาง ตามจุดอับต่างๆ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิวที่เป็นสิวแบคทีเรียนะครับ แต่เป็นสิวที่เกิดจากการที่ร่างกายเราอักเสบ มันเลยกลายเป็นแบบนี้ อันดับที่ 3 ครับ เวลาปล่อยอักเสบไว้นานๆเนี่ยผิวเราจะแก่ตัวขึ้น หลุมสิวเกิดจากการที่สิวแบบนี้แหละ สิวแบบนี้แหละ กินเนื้อเราลงไปครับ เลยทำให้คอลลาเจนในผิวหาย และผิวเริ่มมีความแตก ทั้งๆที่ผิวมันมากๆเนี่ย ผิวก็แก่ตัวลงได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการรักษาสิวหรือหลุมสิวเนี่ยไม่ใช่แค่การทำเลเซอร์หรือการตัดพังผืดนะครับ ต้องวิเคราะห์ผิวแบบนี้ให้ละเอียด เราจะได้เก็บชั้นผิวหนังได้ทั้งหมดทั้ง 3 ชั้น ซ่อมชั้นผิวหนังด้านบนเรื่องของความแดงเรื่องของสิวอักเสบกำจัดเชื้อสิว ซ่อมชั้นผิวหนังชั้นหนังแท้เพื่อกระตุ้นคอลลาเจน ซ่อมชั้นผิวหนังชั้นไขมันเพื่อทำให้ผิวเราฟูเด้งแล้วกลับมามีอายุที่น้อยลงสมวัยแบบนี้ครับ ดังนั้นแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องสิว เรื่องหลุมสิวเนี่ยแนะนำว่าต้องมาตรวจวิเคราะห์ผิวแบบละเอียด เก็บผิวถึง 3 ชั้น ถ้าเกิดใครเป็นมากๆเนี่ยแนะนำเจาะตรวจเลยครับ ระบบภูมิแพ้อาหารแฝงนะครับจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยตามหาต้นเหตุการเกิดสิวกับหลุมสิวได้ และจะสามารถหายจากการที่เราเป็นสิวเรื้อรังแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์แนะนำว่าทักเข้ามาปรึกษาแบบละเอียดตรวจวิเคราะห์ผิวถึง 3 ชั้นได้เลยที่ DRC Clinic ของหมอหนูปอนด์นะครับ